สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวฉัตรชมพูนะคะ สวยๆง่ายๆนะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาวหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ จำนวนสองเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากริบบิ้นความยาวหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรค่ะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ นี่นะคะ พับตรงกลางให้เป็นมุมแบบนี้ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ ทุกเส้นเลยนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามค่ะ สวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งจับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายนี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะดึงเข้ามา ได้แบบนี้นะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สามนะคะพาดข้ามสามเส้นนะคะ จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นนะคะเราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งค่ะนี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามา ดึงเข้ามาให้กระชับเลยค่ะนี่ค่ะ ได้แบบนี้ พอเราดึงแบบนี้นะคะเราก็จะสอดกลับไปนะคะลอดสามเส้นนะคะ ตามแนวริบบิ้นไปแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สามนะลอดออกมารูนึงนะคะแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดแบบนี้นะคะไป ทุกเส้นเลย นะ สอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ ได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะเส้นนี้นะ นี่นะคะ เส้นนี้จับเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะคะบิดมาแบบนี้นะนี่นะคะ แล้วเราก็จะจับปลายริบบิ้นนะสอดเข้าไปในหน้าเส้นของตัวเองนี่ค่ะ นี่นะคะ จับริบบิ้นมานี่ค่ะ สอดมาแบบนี้ นะคะ จับบิดมานะคะ สอดเข้าไปในหน้าเส้นของตัวเองเลยค่ะนี่ค่ะ ริบบิ้นจะบิดแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเราจะบิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะพอสอดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ สอดเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะแล้วก็เปิดเส้นนี้ออกค่ะนี่ค่ะ เปิดออกมาแบบนี้ เราก็จะพับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ พับมาด้านนี้ นะคะ แล้วก็บิดมาด้านนี้ค่ะ นะคะแล้วก็จะ บิดริบบิ้นมาด้านนี้ นะคะหนึ่งครั้งนะ บิดออกมาด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะเราจะพับริบบิ้นลงมาด้านนี้ แล้วก็พับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็หมุนมาแบบนี้ บิดมานะคะพับมาด้านนี้นะคะ พับลงมาด้านนี้นะ แล้วพับกลับมาด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ วนมาแบบนี้แล้วเราก็พับริบบิ้นมาด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้ง นะคะ เราจะมาสอดในรูนี้ค่ะ นี่นะ ข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะเราจะมาสอดในรูนี้ รูถัดมานี้ค่ะ สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะมันจะลอดสามเส้นนะคะนี่นะ เดี๋ยวเราดึงให้เสร็จก่อนนะคะ ดึงให้เสร็จก่อน นะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะลอดมานะคะหนึ่ง สอง สามนะคะออกในรูนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะเส้นถัดมาวนมาด้านนี้ พับลงมา พับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็วนมาด้านนี้ นะคะ พับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดในรูถัดมานี้นะคะนี่นะ รูถัดมานี้ เมื่อกี้เราสอดรูแรกนะคะรูแรกเราสอดตรงนี้ใช่ไหมคะ รูถัดมาเราก็สอดในรูนี้ค่ะ สอดลอดไปนะลอดมันจะออกทะลุตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ทะลุลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะแบบนี้ค่ะ นะคะ เส้นที่หนึ่งออกตรงนี้นะคะเส้นที่สองก็จะออกตรงนี้นะคะนี่นะเส้นที่หนึ่งออกเส้นที่สองออกนี้ค่ะ นี่ค่ะเราก็ทำวนไปเรื่อยๆเลยค่ะนี่ค่ะพับไปแบบนี้ พับมาด้านนี้ นะ พับลงมาค่ะแล้วก็ดึงมาด้านนี้ค่ะ วนมา เราก็ดึงวนมาแบบนี้ นี่นะคะ ดึงวนมาแบบนี้นะ แล้วเราก็พับลงไปด้านหลังค่ะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ครั้งหนึ่งนะแล้วเราก็สอดรูถัดมานี้ สอดรูถัดมานะคะแล้วเราก็ลอดนะ ลอดตามแนวริบบิ้นนะ นี่นะคะก็จะมาออกในรูนี้ นี่ค่ะเราก็จะวนไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่นะ นี่ค่ะพับวนมาด้านนี้ แล้วก็พับลงมาด้านนี้ สอดลงไปค่ะ นี่นะคะลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ พับมาด้านนี้นะ ปิดมาแบบนี้ค่ะ พับลงไปด้านหลังนี่ค่ะ แล้วก็สอดลงไป ริบบิ้นก็จะออกไปเรื่อยๆนะคะตามแนวริบบิ้นเลยนะ นี่ค่ะเราก็จะสอดไปเรื่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกทีนึงค่ะ เราสอดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ พับมาด้านนี้ค่ะแล้วก็ดึงริบบิ้นมาด้านนี้ นะ พับมาแบบนี้ พับมาด้านนี้วนมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกไปด้านหลังแบบนี้ นี่ค่ะดึงมานะคะเส้นสุดท้ายนะพับมาด้านนี้นะคะ พับมาแบบนี้เลยเหมือนเมื่อกี้แล้วค่ะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะแล้วก็บิดวนไป นะคะแบบนี้ พับไปด้านหลัง สอดไปค่ะ นี่ค่ะดึงมา ก็บิดมานะคะ ดึงมา นี่ค่ะ เราก็แต่งนะคะ จับแต่งให้ดีนะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้สวยงามนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ กลีบไหนที่ยังไม่สวยงามเราก็ดึงให้สวยนะคะ นี่นะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ ขึ้นด้านบน นี่ค่ะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ เนี่ย พับขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ พับขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ค่ะ เปิดออก แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ พับขึ้นด้านบน พับลงมาค่ะ นี่ค่ะ สอดเข้าไป ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมานะ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดลงไปในรูนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่าง นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมา นะคะ แล้วก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะดึงกลีบนะคะ ให้สวยงามนะ แล้วก็พับ แล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะบิดเป็นกรวยแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ ดึงมา นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับนะคะพับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะเอาริบบิ้น ความยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะสองเส้นนะคะนะ เอามาสอดนะคะ นี่ค่ะมาแบบนี้เหลือปลายริบบิ้นแบบนี้นะคะ พับบิดลงมาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ สอดลงมา ค่ะดันไว้ด้วยนะคะใช้นิ้วโป้งดันกลีบนี้ไว้ด้วยนะเวลาเราดึงเดี๋ยวกลีบหลุดลงมาด้วยนะคะนี่ค่ะก็จะได้กลีบแบบนี้ สอดกลับขึ้นไป ค่ะแล้วก็สอดลงไปแบบนี้ ค่ะ แล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะใต้ปลายริบบิ้นนี้นะ ค่ะก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะอีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย สอดเข้าไป นี่ค่ะเหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะนี่นะ พับลงมา นี่ค่ะแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะเราก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกบัวฉัตรชมพูนะคะสวยๆง่ายๆของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ